รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันครับเช่นเคยในรายการท่องไปกับนายเกษตรครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีการจัดงานเทศกาลไหมไทยที่โคราชโอ้โหเทศกาลไหมไทยที่โคราชหรือทุกคนจะเรียกกันว่างานผ้าไหมปักธงชัยนี่แหละครับเขามีเป็นประจำทุกปีตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมครับเป็นเทศกาลประจำปีครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเป็นอย่างมากคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าอุตสาหกรรมไหมไทยอุตสาหกรรมผ้าไหมปักธงชัยนั้นจะก้าวสู่ไปเป็นผ้าไหมที่จะส่งออกไปจำหน่ายอย่างทั่วโลกแข่งขันกับ AEC กันได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของพื้นที่ของอำเภอปักธงชัยแล้วครับคุณผู้ชมครับเจ้าของพื้นที่ของเรานั่นก็คือท่านนายอำเภอปักธงชัยท่านนายอำเภอภูมิสิทธิ์วังคีรีครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหปีนี้อลังการงานสร้างมาก นะฮะย้ายจากการจัดงานเนี่ยบางท่านคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเราย้ายมาอยู่ตรง
สวนสัตว์
สวน สาธารณะนะครับของอำเภอปักธงชัยนะครับปีนี้เนี่ยก็คงจะมีอะไรที่แตกต่างและเหมือนเดิมจากทุกๆปีเป็นไงบ้างครับงานผ้าไหมในปีนี้ของอำเภอปักธงชัยครับ
ครับก็เป็นที่รู้จักกันดีว่างานไหมปักธงชัยนั้นเป็นงานประจำปีของจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
เราจัดขึ้นเพื่อ รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมผ้าไหม
ครับ
เนื่องจากคนปักธงชัยนั้น พื้นเพเนี่ยนะครับได้ทำไหม มาแต่ในอดีต
ครับ
ก็คือตั้งแต่ต้นน้ำก็คือการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แล้วก็กลางน้ำก็ถักทอเป็นเส้นใยเป็นผืนผ้า แล้วก็ปลายน้ำก็คือการตัด แปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าไหมเนี่ยให้เป็น อาภรณ์เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสำหรับ ใช้นุ่งห่มในชีวิตประจำวัน แล้วก็ ปักธงชัยของเราเนี่ยเป็นแหล่งผลิตผ้าไหมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ดังนั้นเราจึงจัดงานขึ้นเพื่อ เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งปีนี้เนี่ยนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมได้เข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน และก็ยกระดับงานผ้าไหมเนี่ยนะครับ จากงานที่จัดในระดับท้องถิ่นที่ทำมา 13 ครั้งแล้วนะครับ ยกระดับขึ้นเป็นงานในระดับประเทศ และก็พร้อมที่จะนำผ้าไหมผลิตภัณฑ์ผ้าไหมเนี่ยก้าวสู่สากล ก็คือ จะส่งออกไปยังต่างประเทศ ทั้งใน ประเทศอาเซียนและก็ในแถบยุโรปและอเมริกาต่อไป
ครับ
เพราะฉะนั้นงานไหมปีนี้จึงมีกิจกรรมมากมาย แล้วก็หลากหลายมากกว่าทุกปี กิจกรรมที่เราเพิ่มขึ้นอย่างเช่น ปีนี้เนี่ยนะครับ นอกจากกระทรวงอุตสาหกรรมเข้ามาช่วยจัดกิจกรรมหลากหลายแล้วเนี่ยนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้เข้ามา เป็นเจ้าภาพร่วมจัดงานด้วยนะครับ โดย จะจัดแสดงแสงสีเสียงผ้าไหมครั้งแรก อาจจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์งานอันหนึ่ง ซึ่งจะให้เขาเรียกอะไรนะ ผ้าไหมเนี่ย ซึ่งเป็นอาภรณ์ เครื่องประดับตกแต่งร่างกายเนี่ยนะครับ ซึ่งมีคุณค่าเนี่ยนะครับ ได้มาประกอบกับแสงกับสีกับเสียงนะครับ ก็จะดู อลังการนะครับ นอกจากนี้ก็เราก็จะจัดงานเพื่อถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วย เพราะว่าท่านมีพระคุณต่อกิจการไหมของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องครับผม
ครับ ปีนี้เนี่ยเขาบอกว่า คนที่จะใส่ผ้าไหมเนี่ยจะต้องเป็นแบบว่าเป็นผู้ คนทำงานในชนชั้นราชการ ผู้ใหญ่กำนันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้มาในงานอย่างนี้เนี่ย จะมีการออกแบบดีไซเนอร์ใช่ไหมฮะที่แบบวัยรุ่นอย่างเราๆหรือวัยทำงานเนี่ยสามารถใส่ผ้าไหมได้โดยที่แบบไม่ได้ว่าแก่เลยนะฮะใช่ไหมครับมีการประกวดการออกแบบผ้าไหมด้วยครับ
ครับ ครับ
ครับผม
คืออย่างนี้ครับ แต่เดิมเนี่ยคนก็จะมองผ้าไหมนั้น เหมาะสำหรับงานสำคัญสำคัญเช่นแต่งงานไปทำบุญที่วัดหรืองานกิจกรรมสำคัญสำคัญแต่ว่าปีนี้เนี่ยนะเราได้มีการประกวดดีไซน์ผ้าไหม
ครับใช่ ครับ อืม
การดีไซน์ก็คือการไปให้มีการแข่งขันประกวดว่าผ้าไหมเนี่ยสามารถสวมใส่ได้ทุกวาระทุกโอกาส
อือฮึ อือฮึ
ทั้งชุดลำลอง ชุด ทำงาน
ครับ
ชุดราตรี
อือฮึ
หรือชุด เขาเรียกอะไรอ่ะซึ่งเป็นสูตรสากลอะไรประมาณนี้มีทุกระดับ
อา อาๆๆๆอือฮึ
แล้วก็ผ้าไหมนั้นอย่าเข้าใจว่าแพงผ้าไหมนั้นสามารถทอมาเนี่ยได้ทุก
อา
ระดับทุกราคา
อ๋อ
พูดง่ายๆว่าพี่น้องคนทั่วไปก็สามารถซื้อผ้าไหมมาใส่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็การออกแบบอย่างที่ผมนำเรียนว่าให้มีการประกวดมีการแข่งขันเนี่ยก็ทำให้ผ้าไหมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นชุดอลังการอย่างเดียว
อือฮึ
ชุดใส่เล่นใส่อยู่บ้านใส่แบบสบายๆลำลองก็มีนะครับ
ครับๆอือฮึอือฮึ
เดี๋ยวดูในงานนี้ก็จะเห็นนะครับเราให้มีการประกวดแข่งขันกันนะครับแล้วก็
อา ครับ
ดีไซเนอร์เนี่ยก็พูดง่ายๆว่าใครมีความรู้มีทักษะด้านนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาแข่งขันได้
อืม
เราเปิดกว้างเลยครับปีนี้ครับ
ครับผม ครับผมแล้วเดี๋ยวผมอยากให้ท่านนายอำเภอเนี่ยได้เชิญชวนนะครับคุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวงานเทศกาลผ้าไหมของเราซึ่งเป็นงานเทศกาลประจำทุกปีแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยวันพิธีเปิดเนี่ยก็ได้อาจจะได้ชมการถ่ายทอดสดกันไปแล้วปีนี้อลังการงานสร้างมากมีการถ่ายทอดสดด้วยโอ้โหไม่ธรรมดามากเลยนะครับงานผ้าไหมปักธงชัยปีนี้อยากให้ท่านนายอำเภอเชิญชวนหน่อยครับเราเหลือเวลาอีกไม่กี่วาระนะฮะที่จะหมดเทศกาลไหมในปีนี้
ครับผมเทศกาลผ้าไหมจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 15เป็นประจำทุกปีเลยธันวาคมเนี่ยนะครับก็ปีนี้นะครับนอกจากที่
ครับผม อา
กิจกรรมเกี่ยวกับผ้าไหมแล้วเรายังมีกิจกรรมมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
ด้วย เช่นมีการประกวดแต่เดิมเนี่ยเราเรียกธิดาผ้าไหม
อือฮึ
แต่ปีนี้เราเรียกว่านางงามไหมไทย
นางงามไหมไทย
คือให้ยกระดับขึ้นธิดาเด็กๆนางงามไหมไทยก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อือฮึๆ อือฮึ อืม
ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งจะพี่น้องจะมาหาความสุขได้
ครับ
นอกจากนี้เราก็จะมี ศิลปินดังๆมากมาย
อ้าว โอ้โฮ
ที่จะมางานไหมเพื่อมอบความสุขให้พี่น้องประชาชนเช่นเมื่อวานเนี่ยเป็นเขาเรียกวงปัมมี่
โอ้โฮ
วันนี้วันที่ 2ของงานเนี่ยวง
คน อะฮะ
Peacemaker นะครับวันที่3ของงานเนี่ยก็จะเป็นเปาวลี
อา โอ้โฮ
วันที่ 4ของงานเนี่ยเป็นต่ายอรไทย
โอ้โฮ
แล้วก็ไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับ
โอ้โฮ
นอกจากนี้วันที่5เนี่ยก็ เสมอหูนะฮะใบเตยอาสยามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นในงานของเราเนี่ยจะมีศิลปินดัง ๆ มากมาย อย่างนั้นจึงอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชน ทั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวงานไหมนะครับ ในพื้นที่อำเภอปักธงชัย ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรม กุมารีครับ เรียนเชิญทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไงผมต้องขออนุญาตเยี่ยมชมดูกิจกรรมต่างๆภายในงานก่อนนะครับวันนี้อาจจะแวะดูบอยพิชเมเกอร์สักหน่อย <laughs> ขอบคุณครับท่านนายอำเภอครับขอบคุณครับ
ครับโชคดีครับโชคดีครับขอบคุณ
ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าภายในงานนั้นจะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนานและมีผ้าไหมไหนที่ผมจะพอใส่ได้บ้างครับในวันนี้ครับ มาตอนนี้นะคุณผู้ชมครับมาดูว่านี่ทั้งหมดนี่คือผลงานการออกแบบผ้าไหมของดีไซเนอร์ young designer เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ออกแบบนำผ้าไหมจากปักธงชัยไปออกแบบเป็นโอ้โห สวยงามมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาเห็นบรรดาสาวๆไม่รู้ว่าสาวแก่แม่ไม้หรือสาวยังไม่แก่ยังไม่ไม้ยังไงผมก็ไม่รู้แต่นั่งกันเรียงแถวเป็น แม่นั่งกันอย่างนั่งทำอะไรกันก็ไม่รู้นั่งหมุนหมุนทั้งวันทั้งคืนต้องมาถามคุณป้าก่อนว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้าครับนี่คุณป้ากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ก็หลอดก็หลอดเล็กค่ะ
กอหลอดเล็กนี่คือกำลังกรออะไรกันนะครับ
ก็ไหมไป ตีเกลียวสองเส้น แล้วก็ไปเป็นหางกระรอก
ไอ้กรอไหมนี่คือไหมที่เราได้มาจากการสาวแล้วย้อมสีแล้ว
สาวแล้วค่ะสาวแล้ว
อ๋อแล้วก็มากรอใส่หลอด
ค่ะ
เพื่อวัตถุประสงค์อะไรครับการกรอไหมใส่หลอดอย่างเงี้ย
ก็ เอาไปรวมตีกันนี่สองเส้นรวม
อ๋อไปตีเกลียวกันอ๋อ
ค่ะตีเกลียวสองเส้น
อ๋อ
ตีเกลียวสองเส้นแล้วก็ไปเป็นหางกระรอกนู่น
โอ้ไปตัดไปนู้นอีก
นี่ของป่านี่ของโบราณ
คือเราอยากได้สีอะไร เราก็เอาสีสองสีนี่มาตีเกลียวกันแล้วก็ไปทอกันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหการก่อนจะได้อันนี้นี่คือเราไปทำเป็นผ้าไหมมัดหมี่ หรือว่าเป็น
หางกระรอก
หางกระรอกผ้าหางกระรอก
ค่ะหางกระรอกของโคราช
เขามีอะไรมึงมีผ้าหางกระรอกมี ผ้าไหมมัดหมี่
ค่ะมีมันมีผ้าพื้น
ผ้าพื้นอ๋อ
ค่ะ
ไออย่างนี้คือเราทำผ้าหางกระรอกเป็นผ้าของโคราช
ค่ะ
โอ้
โคราช
กระบวนการนี้ทอเป็นเกลียวใหญ่แล้วก็มามัดกันเป็น สองสีตีเกลียว อ๋อตีกันอย่างนี้ก็จะไปเป็นอีกหนึ่งหลอด
รวมกันเป็นสองเส้น
อ๋อพอไอ้นี่มาเป็นสองเส้นแล้ว
เป็นสองเส้นแล้วก็ มาเข็นทางนี้ค่ะเข็นเป็นหางกระรอก
อ๋อไอ้นี่ก็จะต่อจากนี้แล้วก็ไปทำทางนู้นต่ออีก
ค่ะ
เอามารวมกันอีกเหรอครับหรือยังไงครับ
ค่ะ เอามาตีเป็นลายเป็นหางกระรอก
อ๋อตีเป็นลายอย่างนี้
ตีเป็นเกลียวไงคะ
ยังไงครับเขาทำกันยังไง
ค่ะ
ตีเกลียว
ค่ะ เป็นผ้าหางกระรอกไงคะ
โอ้โหก็ต้องมาใส่หลอดใหญ่อย่างนี้ก่อน
ก็หมุนไปอย่างนี้ไงคะ
เราเป็นเกลียวสองเส้นจากด้านนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มารวมกัน
ก็รวมกันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อรวมกันอ๋อเราก็มาใส่กระบอกใหญ่อีกทีนึง
กระบอกใหญ่ก็หันตรงนี้ค่ะ
ครับ
เรามาเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บถึงจะมาทางนี้ต่อไป อันนี้ก็ไปหักคอได้เลย
ไปคอเป็นหลอดเล็กแบบนี้อีก
โอ้เอากลับมาก็เป็นหลอดเล็กแบบนี้อีก
ค่ะ
ทำไมถึงกอไปกอมาล่ะครับ
ไปเอ้าถ้าอย่างนั้นก็ ทอไม่ได้ไงคะ
เอาละฮะ
ค่ะ
มันทำกระบวนการกี่รอบฮะ
ก็3 รอบ 4 รอบค่ะ
โอ้โห
กว่าจะได้
กว่าจะได้ทำกว่าจะได้ไหมแต่ละเส้นในการที่จะไปทอเนี่ยฮะ
ค่ะ
โอ้โห
มาหลายขั้นตอนค่ะ
โอ้โหนี่นะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าผ้าไหมแพงถ้าคุณผู้ชมมาดูกระบวนการผลิต ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะกว่าจะได้แต่ละเส้นแต่ละเส้นนี่โอ้โหแสนยากลำบาก
ค่ะ
แล้วอย่างนี้คนรุ่นใหม่อย่างผมจะทำได้ไหมฮะคุณยาย
ถ้ามาทำอันไหนก็ได้ค่ะ
สอนได้ทำได้
ค่ะ
แต่ผมจะพยายามทำหรือว่า คือมันต้องใช้ความอดทน
ก็
ต้องมีใจรักด้วยไหมฮะ
ค่ะ ต้องมีใจรัก
นี่คุณยายสาวไหมทำไหมมากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
โอ้ยตั้งแต่ผัด
เป็นสาวๆเป็นเล็กน้อย
เป็นเล็กน้อยค่ะ
<laughs> ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
75แล้วค่ะ
โอ้โหยังแข็งแรงอยู่เลยกินอะไรเดี๋ยวบอกผมหน่อยเนี่ยกินอะไรฮะถึงอยู่ได้ถึง75แล้วเนี่ย
ก็กินข้าวกับน้ำพริกกันสิลูก
อ๋อเหรอฮะ
นั่นน่ะพ่อเราก็เป็นหมออย่างนั้นน่ะพ่อเราชอบซ่อมรถ พ่อเราเล่าให้ฟังว่าบางทีก็ว่ายน้ำทั้งวันเลยพ่อเธอเป็นนักกีฬาเหรอพ่อเรารักษาคนไม่สบายได้ด้วยเหมือนพ่อเราดิสอนหนังสือด้วยอ๋อเป็นครูบางทีก็ตื่นเช้าไปกับหลวงพ่อเป็นเด็กวัดบางที ทีก็เกี่ยวข้าวไปชาวนาทำถนนแล้วก็ พ่อเธอทำอะไรกันแน่เนี่ย นั่นไงพ่อเรา
หลายคนถามผมว่า ในแต่ละวันนั้นผมทำอะไรบ้าง ผมไม่ทราบว่าจะเล่าถึงหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนหรือเปล่า ผมรู้เพียงแต่ว่า ผมและทหารไทยทุกนายทั่วประเทศ พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เดินทางไปทุกแห่ง เพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเราคือ ทหารของประชาชน
ลาไปทั่วเมืองไทย ไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
มาดูต่อไปครับจากฝั่งทางนี้นะมานี่ เขาทำใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับสวัสดีครับ ตรงนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
อันนี้กวักมีค่ะ
อะไรนะฮะ
กวักมีกวักมี
กวักมี
กวักมี
ตรงนั้นเขาทำหางกระรอกอ๋อตรงนี้เป็นผ้าอีกแบบ
อันนั้นเขาทำหางกระรอกค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นผ้าอีกแบบอันนี้เป็นผ้ามัดหมี่
อ๋อผ้ามัดหมี่
ค่ะเป็นผ้าอันนี้ไปไอพอมัดหมี่นี่มัดแล้วมัดแล้วก็ย้อม
อ๋อแล้ว คือ อ๋อเราต้องมัดอย่างนี้ก่อนแล้วก็ไปย้อมสี
ค่ะ ค่ะ
กับสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติ
ย้อมออกมาเป็นลายอย่างนี้
ค่ะ
แล้วเราก็เอามา
มากวัก
กวักคือกรอใส่
กวักแล้วเอาไปทอค่ะกอใส่หลอดเล็กนี้
อ๋อ อ๋อฮะ
แล้วก็ไปทอ
โอ้โหผมก็บอกกันนะ
ก่อนที่เราจะมาทำอันนี้
ฮะ
นี่เราไปโยกไหมก่อนค่ะนะ
อ๋อโยกไหมตรงนู้นนี่นะฮะที่เป็นเส้นสีเขียวๆนั่นนะฮะ
ค่ะค่ะอันนั้นโยกค่ะ ขาวนั่นค่ะขาว
อ๋อสีขาวนู้นนะฮะโยกไหมก่อน
ใช่ค่ะค่ะ โยกไหมก่อนโยกแล้วก็มามัด
โยกแล้วเป็น ครับ
มัดตรงนั้นเหมือนกัน
ฮะ
อ๋อค่ะ
มัดแล้วถึงมามีพอได้อย่างนี้แล้วถึงไปทอ
ค่ะ ค่ะอันนั้นต้นน้ำนะที่เขาโยกอ่ะต้นน้ำ
ครับ แล้วไอ้ที่เขียวๆนี่เขาทำอะไรอะฮะ
อันนี้ปลายน้ำไหนคะ
เนี่ยเขียวๆเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็สาวค่ะ
สาว
สาวไหมสาวไหมยืน
อ๋อสาวไหมยืนก็คือเป็นเส้นยาวๆที่เป็นผ้าพื้นทอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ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  ค่ะค่ะอันนั้น
โอ้โห
มันยืนนะเขาม้วนม้วนเห็นไหม
แล้วกว่าจะได้แต่ละผืนแต่ละเส้นแต่ละผืนนี่มันนานไหมฮะผ้าไหมเนี่ยฮะ
ก็นานนะคะ
โอ้โหทั้งมัดทั้งย้อมทั้งสาวทั้งกรอทั้งอะไร
ทั้งมัดทั้งย้อมทั้งสาวอันนี้ย้อม4
โอ้
ทีนะคะเนี่ย4 ครั้งนะคะ
ย้อม4 ครั้งนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ครั้งเดียว
ขาวแล้วก็มาลงสีนี้แล้วก็ไปลงสีนี้แล้วก็มาลงสีนี้สิค่ะ
ผมอยากรู้ว่า
ฟอกอีก
ทำไมมันถึงออกมาเป็นลายได้สวยงามอ่ะนี่ดูอย่างนี้ผมยังดูไม่ออกเลยว่าเป็นลายอะไรนะ
อ๋อ อ๋อไม่อันนี้เป็นลายตะเกาะใหญ่ค่ะเห็นไหมถ้าดูนี้
คือมันจะเป็นลายมาตั้งแต่การมัดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ถ้าดูแบบนี้ ค่ะเรากะว่า ถ้าเราจะมัดอะไรเนี่ยเราจะเอาดอกไหนจะนกยูงหรือว่าจะเอาดอกตะกอหรือว่าจะเอาดาว
อือฮึ อือ
เกศสาวน้อยอะไรเนี่ยแล้วก็อยู่ในใจของเราแล้วก็มัดถ้าคนเขามัดแล้วเขาจะรู้ว่า
ครับ โอ้โห
ดอกนี้ดอกอะไรดอกอะไรนี่ค่ะ
เล็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือหลักเนี่ยที่มามัดอันเล็กอันใหญ่อย่างเงี้ยคือเป็นลาย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อุ้ยแล้วเรา เขามาเป็นอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงอ่ะต้องอาศัยความชำนาญมากเลย
รู้สิ ค่ะค่ะต้องอาศัยความชำนาญ
โอ้โหจะต้องคนมัดเป็นสิครับ
ค่ะ
ถ้าผมอยู่ๆมัดเนี่ยย้อมออกมาในมั่วไปหมดเลย
มั่วไปเลย
<laughs> นี่ไงสรุปว่าผ้าไหมไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดถูกมาก
ค่ะถูกมาก
แต่ถ้ามาดูกระบวนการผลิต แสนจะยุ่งยาก
ทำยากมากค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับทำยากมากเลย
3 ครั้ง4 ครั้งยังทอไม่ได้เลยค่ะยอมนะคะ
โอ้โห
เออค่ะ
อย่างผมอยู่ๆจะมาเรียนทอไหมมัดไหมนี่โอ้โหไม่ได้ว่าเป็นจะวันสองวันเป็นนะ
ไม่เป็น2 วัน 3 วันไม่เป็นค่ะ
ต้องพยายามฝึกไปเรื่อยๆ
ต้องฝึกไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้โห
มันต้องฝึกจากครั้งแรกก่อน
ค่ะ
ค่ะ ต้องไป
โอ้โห
อะไรเขาเรียกอะไรฟอกไหมน่ะฟอกกาวออกก่อนอย่างนี้ค่ะ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
ต้องฟอกกาวออกแล้วถึงจะมากวักอย่างนี้ได้สีขาวนี่ค่ะ
ครับ โอ้
มันมาหลายครั้งหลายคราวหลายขั้นตอนค่ะ
หลายขั้นตอนมากๆเลยครับ เอาละครับนี่ก็คือกระบวนการนะผมอาจจะพูดคุย คร่าวๆแต่ต้องมาดูเองภายในงานนี้
ใช่ค่ะ
จะมีให้เห็นเลยในบรรดาสาวๆเขานั่งเรียงกันเป็นแถวเลยนะนั่งกันเนี่ยไม่รู้ใครทำอะไรวันๆก็นั่งหมุนเนี่ยกล้ามขึ้นเป็นมัดๆแล้วคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคืองานเทศกาลไหมไทยที่โคราชครับก็บอกว่าไหมโคราชปักธงชัยตอนนี้เนี่ยฮะจำหน่ายส่งออกไปยังทั่วโลกแล้วครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีกกระบวนการหนึ่งครับเดินไปเดินมาดึงไปดึงมาก็ไม่รู้เขาทำอะไรครับสวัสดีครับคุณป้าตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่าสาวไหมยืนค่ะ
สาวไหมยืน
ค่ะสาวทางยืนนี่นะคะ
แล้ว คนอื่นเขาสาวทางนั่งเขานั่งสาวกัน
นั่งสาวนี่มันคือสาวจากฝักลงให้เป็นเส้นไหมแต่อันนี้สาวทางยืน
อ๋อ อือหือก็คือสาวไหมคือไอ้ที่เราจะเอาไปทอผ้าใช่ไหมครับ
ก็เลยต้อง สาวเพื่อจะเป็นทางยืน
ทางยืนก็คือแนวยาวๆอ่ะผืนยาวๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วไอ้ไหมแต่ละหลอดแต่ละหลอดที่คุณป้าสาวกันเนี่ย โอ้โหแล้วมันไม่พันกันหรอครับดูซิแต่ไม่รู้กี่ร้อยหลอดเนี่ยมาอยู่กันในกระบอกไม้ไผ่ในอันเดียวเนี่ย
ไม่พันหรอกค่ะ
เหรอ
ค่ะ
มันกระบวนการมันยุ่งยากไหมหรือมีเทคนิควิธีการทำไหมแบบไหนฮะ
มีสิคะมี
นะฮะบอก <laughs> ถ้าทำกันยังไงครับ
สาวเราก็ไม่ต้องให้มันหย่อนแล้วก็ ถ้ามันหย่อนเวลาเราไปม้วนมันก็จะไม่เสมอ
อือฮึ ผมลองได้ไหม <laughs> ไม่ไกลหรอก ได้ลองดูต้องทำไงครับ
อยากให้หย่อนนะ
อยากให้หย่อนต้องอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณประจักษ์จับมือผมด้วยเดี๋ยวเสียของเขา ต้องให้มันตึงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะให้มันตึงทั้งหน้าข้างหลัง
ข้างหน้าข้างหลังต้องตึงไม่หย่อนเนี่ยโอ้โหมันไม่ขาดหรอครับ
ไม่ขาด
ว่าฮะโอ้โหยากมาก แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเดินไปเดินมาแบบนี้เนี่ย เดินถึงโคราชไหมครับจากปักธงชัยไปโคราชเนี่ยฮะ
ไม่ถึงหรอกค่ะ
ประมาณกี่กิโลครับถ้าเดินวันวันหนึ่งเดินทั้งวันเนี่ยแบบนี้เนี่ยฮะ
ก็9 กิโล 10 กิโลเหมือนกัน
โอ้โห งั้นแสดงว่าไหมแต่ละเส้นแต่ละเส้นเนี่ยไม่ใช่ว่า ความยาวมันเนี่ยที่เราเคยกะคาดคะเนเนี่ยแต่ละเส้นเล็กๆเส้นหนึ่งเนี่ยแต่ละหลอดที่มาให้เรา ดึงแบบนี้เนี่ย มันยาวประมาณเท่าไหร่ฮะ
แค่ถ้าเฉพาะมันก็ตามที่เคยคิดแล้วก็ตก 2,000 กว่า
2,000 กว่าเมตร นั่นก็คือคุณผู้ชมประมาณ2 กิโลกว่าๆโอ้โห จากสาวไหมยืนเสร็จแล้วคุณผู้ชมครับมาบรรดาทางนี้ครับยังมีอีก3สาวที่ผมอยากจะนำเสนอครับแต่สาวๆแถวนี้เนี่ยดูไอ้สาวมากสาวน้อยดูกันเอาเองแล้วกันครับคุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับผมจะเริ่มจากกระบวนไหนก่อนครับนี่
แล้วก็มามัด
ทางนี้ก่อนนี่กำลังทำอะไรครับ
เลนมีค่ะ
อะไรนะฮะ
เลนมี เลนมี
เลนมี
จ้า
ภาษา
เหมือนกันไทย
ภาษาไทย
ไทยลาวก็เลนมี
เลนมี ผมไม่ค่อยถนัด อันนี้ทำเพื่ออะไรฮะเนี่ย
ทำเป็นลายแล้วให้คุณยายไปมัดที
โอ้ทำเป็นเส้นอย่างนี้ แล้วก็ยายก็ไอ้นี่เขาเรียกว่ามัดหมี่
มัด
มามัดที่จะทำลายโอ้นี่ตรงนี้แหละผมงงมากเลยเมื่อกี้ไปถามทางคุณป้าเขาบอก ต้องมีจินตนาการต้องรู้ว่าจะมัดแล้วออกมาเป็นลายอะไร แล้วคุณป้ารู้ได้ไงว่าลายออกมามันจะเป็นยังไงอะฮะ รู้ยังไงเรากะแบบไหนอะ
ลายอะไรเราก็อยู่ในหัวเราก็สั่งมาเขามารับจ้างมัด ถ้าเขาสั่งมาเอาลายนี่นะนี่นะ
อันนี้ลายอะไรอันนี้กำลังมัดลายอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็มันเป็นแซกแหละแต่ว่ามันเหมือนลายอยู่บนหลังม้าลายนี่แหละมันจะออกมาเป็น
รู้ได้ไงว่าไอ้นี้จะย้อมสีนี้ไอ้นี้ต้องมัดแบบนี้แล้วโทออกมามันเป็นลายอ่ะ
จ้ารู้
โอ้
แล้วพอมัดอันนี้เสร็จก็วันหลังวันที่13ก็จะมีลายใหม่อีก
ไอ้นี้เราต้องไปย้อมสีพอมัดแล้วก็ย้อมมัดย้อมมัดย้อมจนเกิดลายพอเราได้ลายแต่เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ไปทอ นี่เลย แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะเราไปวางตีเส้นตียังไงมันถึงจะออกมาเป็นลายได้อ่ะครับ
ออกมาเอง
อ๋อคือยังไปทอมาก็ออก
พอเลนปุ๊บก็มามัดมัดเสร็จก็ไปย้อมสี
ย้อมสี
แล้วมาแก้ออก
แก้ออก
แก้ออกก็มาเหมือนยายคนนั้นเขากออยู่นั่นแหละจ้าแล้วก็มากอเนี่ยกอใส่หลอดน่ะกอใส่หลอดน่ะแล้วก็มาทอ ทอมันก็จะออกกลับไปกลับมาเหมือนที่เราเล่นนี่แหละ
คือตีไปตีมา
จ้า
เป็นลายเลย
จ้า
ติดถั่ว
ถ้าทำวันนี้ไม่ดีลายก็ออกไม่สวย
โอ้นี่ก็สำคัญตั้งแต่กระบวนการนี้ถ้าเรา
บางคนก็
ทำแบบนี้ไม่ดี
จ้า
มามัดลายก็ออกไม่สวย
จ้ามันก็ไม่สวย คนทอก็ทอลำบากบางคนก็ทำตึงบ้างย่อนบ้างอะไรบ้างเวลาเราไปทอจะลำบากนะเส้นไม่ตรงกัน ถ้าเส้นมันตึงตรงกันมันจะออกมาได้
เรียบแบบนั้นเลย
จ้า
โอ้โหนี่คือกระบวนการผ้าไหม แล้วอย่างที่คุณใส่อยู่เนี่ยเงี้ยเขาเรียกว่าไหม ลายมัดหมี่ไหมหรือไหมอะไรอ๋อนี่คือไหมลายมัดหมี่แบบนี้เลยอ๋อนี่หลังมัด
ทำเองเลยนะ
เองเลยค่ะ
มัดเองทำเองเลย
เองเลย
เองทำ
โอ้ นี่คือเรียกไหมลายมัดหมี่
ทำเองอันนี้ก็ทำเอง
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือกระบวนการทำนะครับเขาเรียกว่าตั้งแต่ต้นน้ำอันนี้อยู่กลางน้ำกลางน้ำคือกระบวนการทอให้ผ้าเป็นผืน ตรงนี้ที่เรามาพูดคุยคือคุณป้าเขากำลังทำลายมัดหมี่ ผ้าไหมแต่ละผืนที่คุณป้าเขาใส่อยู่นั้นเกิดจากการมัดแบบนี้จากการเริ่มต้นต่างๆ ทั้งหมดนี้ โอ้โหยากแสนยากมากๆหลังจากนี้ไปจะไปดูกระบวนการปลายน้ำปลายน้ำนั่นก็คือว่าการเอาไปเย็บปักถักร้อยออกมาเป็นเสื้อเป็นแฟชั่น เป็นรูปแบบต่างๆ ซึ่งในงานในปีนี้นั้นมีการประกวดดีไซเนอร์การออกแบบผ้าไหม ที่เหมาะสมกับทุกวัยทุกกลุ่มอายุกลุ่มทุกชนชั้นเขาบอกว่าอย่างที่ท่านนายอำเภอพูดบอกว่าเมื่อก่อนเขาบอกผ้าไหมต้องเป็นนายอำเภอเป็นกำนันหรือเป็นผู้สูงอายุเขาใส่ไปงานบวชงานแต่งแต่คราวนี้ไม่แล้วครับต่อไปนี้เนี่ยพนักงานบริษัทพนักงานห้างเขาใส่ผ้าไหมกันไปทำงานแล้วครับ
มาบ้านจะโปนี่
จุดสองฝั่งซ้ายขวานี้นะคุณผู้ชมครับเป็นร้านผ้าไหมนะครับที่นำผ้าไหมนะครับต่างๆลายต่างๆ สวยงามมากๆเลย มาจำหน่ายให้คุณผู้ชมทุกท่านหรือนักท่องเที่ยวได้มาเลือกสรรกันอย่างจุใจครับคุณผู้ชมครับ ไปดูครับว่าคุณผู้ชมชอบร้านไหนมีผ้าไหมลายไหนที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ก็มาดูกันในงานนี้ขอบอกว่าราคาไม่ต้องต่อครับราคานี้เขาขายถูกกันอยู่แล้วครับ คุณผู้ชมครับในเทศกาลผ้าไหมปักธงชัยหรือเทศกาลไหมที่โคราชเนี่ยยังมีไก่ย่างโคราชจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีมาจำหน่ายด้วย <laughs> ผมเคยพาคุณผู้ชมไปชิมมาแล้วอร่อยมากๆเลยครับทั้งหมดนี้ก็คือรายการท่องไปกับนายเกษตรที่พาคุณผู้ชมมาเที่ยวงานเทศกาลไหมที่โคราชโอ้โหเขาบอกแล้วว่าไหมปักธงชัยนั้นก้าวไกลส่งจำหน่ายส่งออกไปยังทั่วโลกได้แข่งขันกับต่างชาติได้อย่างสบายเลยแล้วก็บอกว่า ไหมโคราชเราเนี่ยถ้าเรายังคงคุณค่าคุณภาพแบบนี้ไว้เนี่ยฮะรับรองว่าไหมเป็นอันดับหนึ่งของโลกอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับมีเทศกาลอะไรดีๆเทศกาลที่ไหนดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมจะไปนั่งชิมไก่ย่างโคราชก่อนครับ <laughs> อร่อยกินทีไรชิมทีไรก็ไม่เบื่อครับอร่อยจริงๆวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
Oh, yeah. I love you more than I can say. I love you twice as much tomorrow. Oh, love you more than I can say. Oh, yeah. I'll miss you every single day. Why must my life be filled with